Your beautiful smile, your beautiful life are waiting for you to shine bright. It's never too early or late to start to rise up and shine. Your beautiful smile, your beautiful life are waiting for you to shine bright. It's never too early or late to start to rise up and shine.
สวัสดีทุกคนค่ะ ราศีสุดท้ายแล้วนะคะ ราศีธนูธาตุไฟค่ะ แล้วเราก็จะไปเริ่มกันที่โซเมตนะคะ มาดู เป็นการวางแผนชีวิตการงานการเงินความรักสุขภาพและการเดินทางชีวิตนะคะ ในแบบฉบับของ อาจารย์ยุ้ยโหรา Yui Payakorn นะคะ ขอบคุณที่สนับสนุนกัน เสมอมานะคะ มีพลานามัยเข้มแข็งแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ วันที่1ถึง15 ตุลาคม 2564 ค่ะ ราศีธนูธาตุไฟนะคะ วันที่1ถึง15 ตุลาคม 2564 นะคะ ดาวที่ย้ายก็คือดาวศุกร์ คือตัวแทนของ อริ อุปสรรคปัญหาการแข่งขันศัตรูคู่แข่ง นะคะ ดาวศุกร์ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนวินาศวินาศก็คือ ห่างไกล ลึกลับ งานออนไลน์นะคะ งานศิลปะเป็นศิลปิน ดาวศุกร์ย้ายไปอยู่ในเรือนวินาศ ก็ในเรือนดาวศุกร์อรินะ อุปสรรคปัญหาการต่อสู้แข่งขันเป็นคนที่เฉลียวฉลาดนะคะ ราหู ขันธพล ประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะทุกประการนะคะ ตามสูตรโหราศาสตร์ไทยนะคะ ราหูขันธพลในเรือนอริ คือการชนะการแข่งขันทุกประการ เป็นบุคคลเฉลียวฉลาดนะทันเล่ห์เหลี่ยมกล โกงของสัจจะ นะการติดต่อค้าขายกับญาติมิตร ก็ได้รับชัยชนะทุกประการนะคะ แม้จะมาในรูป ของ ปัตตนินะเพศตรงข้ามคนรักคู่ครองคู่ค้านะตนเองก็เป็นตัวของตนเองนะ ไม่เหมือนใครนะคะปัตตนิดาวพุธนี่ก็มาเป็นคู่เลยนะไปเจอคนสวยคนหล่อตนเองก็สวยก็หล่อเลยนะคะ มีความเป็นตัวของตนเอง นะ เป็นที่โดดเด่นงานศิลปะเป็นศิลปินนี้โดดเด่นนะเป็นสิ่งที่ล้ำค่า ได้ของขวัญของรางวัลนะของเก่าเลยค่ะ สำหรับ การที่ตนเองได้สิ่งที่ล้ำค่าเก่าแก่ก็ได้ทำงานเก่าแก่ทำมาจากอดีตชาติแล้วนะคะ ได้ทั้งงาน พิเศษที่ทำงานทำร่วมกลุ่มใหญ่โตมากมายนี้ทำร่วมทีมกับ เพื่อนสนิทมิตรสหายมากมายเพศตรงข้ามปัตตนิคู่ค้า ตนเองก็ ร่วมทีมกับเพื่อนๆได้สำเร็จนะคะปัตตนิไปอยู่ในเรือนกรรมะร่วมกิจกรรมการงานกันด้วยความขยันขันแข็ง นะคะ งานนี้ก็มีอุปสรรคปัญหาเข้ามาเกี่ยวข้องก็มี เพื่อนในคราบของมิตร มิตรในคราบของศัตรูไม่โปร่งใสเข้ามา ก็มา ลับๆล่อๆนะไม่เปิดเผย ชาว ธนูผู้มี ญาณสัมผัสอย่างรู้นะได้มาจากอดีตชาติทำงานนี้ก็ งานเกี่ยวข้องกับเป็นที่ปรึกษา งานบุญงานกุศลเป็นครูบาอาจารย์ที่ดี งานนี้ก็ เป็นงานที่ ทำเกี่ยวข้องกับงานปิดทองหลังพระด้วยแล้วก็เป็นงาน เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะให้สุขภาพดีเอวบางร่างน้อย การที่ตนเองได้รับสืบทอด งานเก่าแก่มายาวนานนี้เป็นผู้ถ่ายทอดวิชาการ ที่ดีก็มี คนมา ไม่หวังดีประสงค์ร้ายก็ไม่สามารถทำอะไรได้เพราะได้รับชัยชนะทุกประการนะราหูขันธพลในเรือนอรินะอุปสรรคปัญหาได้รับชัยชนะมีผู้คนมาสนับสนุนติดต่อค้าขายร่วมนะราหูขันธพล เล็งไม่ใช่สิตรีโกณไปที่กรรมะ กิจกรรมปัจจุบันกรรม ปัจจุบันชาตินะกรรมะ ลงมือทำความดีแล้วได้ดีนะทำสิ่งเก่าๆมาจากอดีตชาติถึงปัจจุบันชาติก็ได้รับชัยชนะนะคะ เกี่ยวข้องกับคู่ค้าค้าขายนะพุธในเรือนพุธนี่ก็ ติดต่อค้าขาย การงานเก่าครั้งงานใหม่นี่ก็ประสบความสำเร็จจากการที่ตนเองกล้าหาญแข็งขันขยันและรุ่งเรืองนะเดอะซันสุภะนี่ก็มีความสุขรุ่งเรือง คิดบวกโลกสวยนะอาทิตย์ยศศักดิ์ในฉายแสงนะคะเป็นดวงตะวันยศศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่นี่ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญการในงานเก่าแก่ได้รับสืบทอดมาเป็นครูบาอาจารย์เป็นผู้ได้รับสืบทอดกิจการงานงานบุญงานกุศล นะเป็นคนที่ มีมุมสงบ สันโดษของตนเองนะชอบถือศีลสวดมนต์ภาวนาก็ยิ่งได้รับการคุ้มครอง จาก สิ่งเร้นลับนะที่ ให้ความสนับสนุนปกป้องคุ้มครองก็ได้ พ้นภัยจากคนที่ไม่หวังดีประสงค์ร้ายนะมา เจอก็ไปเจอ ปัตตนินะปัตตนิ คู่ค้าฝ่ายตรงข้ามนะที่เป็นศัตรูคู่แข่งนะเรื่องการค้า ก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะคะ คนโสดนะก็เป็นผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญแตกฉานในงานวิชาการเป็นครูบาอาจารย์ผู้สอนที่ดีค่ะ The Hermit ก็คือตนเองก็ เป็นโสดนะสันโดษใช้ชีวิตสมถะมีเสน่ห์มหานิยม ผู้คนมา ร่วมสนับสนุนนะงานนี้ก็ งานที่ทำโดดเดี่ยวลำพังก็มีความสุขรุ่งเรืองมีความสุข มากโชคดีที่สุด จากงานถ่ายทอดวิชาความรู้นะคะงานนี้ก็เป็นแพทย์หมอเป็นพยาบาลใช้ชีวิตสมถะการเงินมีเข้ามาเล็กๆผสมน้อยก็มีเข้ามาทุกวันทำงานนี้ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนี้มีคู่คนมาติดต่อ มาปรึกษาหารือนะก็เป็นผู้ถ่ายทอดเป็นครูนะครูนี่ก็เป็นครูสอนออนไลน์นะ งานนี้ก็ มีความสุขที่สุดโชคดีที่สุด จากการที่ตนเองจริงจังมุ่งมั่นตั้งใจนะคนโสดก็ในเรื่องของความรัก ก็ไม่ได้ คิด วิตกกังวลเลยนำพลังนี้ไปต่อยอดทำการงานงานบุญงานกุศลงานนี้มีรายได้เข้ามานะกระดุมพระก็ได้จากงานเก่านะ คนโสดก็ได้จากงานเก่าได้เงินก้อนโตเลยค่ะตั้งแต่ 5 ธันวาคมมาแล้วนะคะในรอบ 30 ปีต่อมานี้นะคะด้วยสติปัญญาเชี่ยวชาญใน วิชาการความรู้นะคะตนเองก็คือ ใช้สติปัญญาความสุขุมนะก็มีหลักแหล่งอสังหาริมทรัพย์เป็นของตนเองมีความสุขุมรอบคอบความเป็นผู้ใหญ่นะคะก็ได้ใช้สติปัญญาความสามารถที่สั่งสมมายาวนานนี้นะคะ ก็มีดาวเกต เล็งไปที่ การเงินรายได้ได้ก้อนโตจากงานเก่านะคะงานเกี่ยวข้องกับศาสนา งานวิชาการได้รับสืบทอดมาเป็นมรดกเก่าแก่มาตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันชาตินะตนเองก็มีเสน่ห์นะกับญาติมิตรทั่วไปนะ ขยันในการเงินที่เก็บเล็กผสมน้อยมีความสุขร่าเริงสดใสค่ะ คนมีประเด็นนะคะ ในรอบ30ปีต่อมานะกงล้อกงกรรมกงเกวียนเนี่ยนั่นนี่คือกรรม ผลของการกระทำกรรมดีนะ พรหมลิขิตจัดให้นะลงมือทำเชื่อในผลของการทำความดีแล้วได้ดีก็ บ้านรถหลักทรัพย์ที่ดินสิ่งที่แลกเปลี่ยนมาก็ทำให้ตนเองนะ ได้ลดหลักทรัพย์บ้านที่ดินนะเสาในเรือนกระดุมพระนะ ในรอบ30ปีต่อมาทำแล้วก็ได้ทำอีกครั้งหนึ่งนะได้ทำในสิ่งเก่าๆมีพันธุ โรงงานหลักแหล่งอสังหาริมทรัพย์ที่ผูกพันเป็นของตนเองก็ได้ทำการงานที่มีผู้คนมาร่วมชุมนุมปาร์ตี้ทั้งกลางวันกลางคืนนะคนโสดคนมีประเด็นนี้ก็ร่าเริงสนุกสนานผู้คนต่างที่ต่างถิ่นมาชุมนุมกันนะ Work from home นะเป็นงานที่ทำให้ชีวิตสุขสะดวกสบายนะคะคู่ค้าปัตตนิเพศตรงข้ามหุ้นส่วนนะ ก็ พุธในเรือนพุธนะกรรมะการงานอาชีพก็ใช้ คำพูดติดต่อเจรจานะเป็นคนพูดหวานพูดเพราะพูดไพเราะเกี่ยวข้องกับ เสียงเพลงดนตรี บรรเลงนี่ก็เป็นคนสวยคนหล่อชีวิตนี้ก็ได้รับ การอุปถัมภ์สะดวกสบายนะชีวิตมั่นคง ยาวต่อไปอีกนานเลยค่ะ เสาในเรือนการเงินได้เงินก้อนโต จาก การที่ผู้คนหลั่งไหลมานะคะตนเองก็ได้ ใช้ชีวิตที่ เกี่ยวข้องกับ ทั้งงานพิเศษแล้วก็งานประจำนะได้เงินก้อนโตมากเลยค่ะร่ำรวยมั่นคงค่ะในรอบ30ปีสิ่งที่ ทำมายาวนานนะสิ่งที่แลกเปลี่ยนนั้นไม่ได้มาฟรีๆทำความดีผลของการทำความดีก็ได้ดี มีเกณฑ์จะได้ รถสักคันนะคะ ก็ มีโอกาสได้เก็บออมเงินก้อนโตเป็นของตนเองนะก็อาจจะเป็น รถคันเก่ามือสองนะ มีความสุขรุ่งเรืองนะทำงาน มีความสุขกับงานศิลปะเป็นศิลปินงานเกี่ยวข้องกับสุขภาพดูแลร่างกายให้แข็งแรงสุขภาพดีนะคะคนมีประเด็นก็ขยัน ในเรื่องของการงานนะขยันหางานนะมีทั้งงานพิเศษและงานประจำนะคะเงินก้อนโตในหลักแหล่งที่อยู่อาศัยที่สวยงามทำให้ชีวิตตนเองได้ใช้สติปัญญาในเรื่องของการเชี่ยวชาญที่แตกฉานนะ ทั้งคนโสดและคนมีประเด็นก็มีความสุขที่สุดกับการเงินรายได้ คนโสดก็มีความสุขกับหลักแหล่ง ที่ทำกินของตนเองนะการลงทุนนี้ก็ได้ลงทุนกับผู้คนมาสนับสนุนเป็นที่ ปรึกษาเป็นครูบาอาจารย์ที่ดีนะทั้งกลางค่ำกลางคืนค่ะมีชีวิต ที่มีการเงินเข้ามานะทั้งคนโสดและคนมีประเด็น คนมีประเด็นนี้ถ้าในเรื่องของ ความรักนะก็ ถูกใจในเรื่องการหาการเงินรายได้ดีกว่ามีชีวิตสุขสะดวกสบายนะถ้าในเรื่องคู่คนมีประเด็นก็ ไปเกี่ยวข้องกับการงานมากกว่านะ The Lover ปัตตนิคนรักคู่ครองเพศตรงข้ามคู่ค้านะตนเองก็ไปเกี่ยวกับกรรมะ กรรมะปัจจุบันกรรมนะมุ่งมั่นไปที่ การงานมากกว่าที่จะคิดในเรื่องของคนรักนะเพราะว่า ความรักนั้น คนมีประเด็นนะชอบใช้ชีวิตอิสระนะโสดอิสระนะสันโดษนะมีมุมสงบของตนเอง นะก็มีความสุขสะดวกสบายดีนะคะ คนมีชีวิตที่ ได้รับการ ดูแลเอาใจใส่ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะชนะอุปสรรคทั้งปวงคิดบวกโลกสวยมีความหวังให้กับตนเองและเป็นกำลังใจให้กับญาติมิตรนะคะ คำแนะนำนะคะให้กับคนโสดและคนมี ประเด็นนะทำดีแล้วย่อมได้ดีค่ะเป็นผู้มีความอดทนสูง เป็นแพทย์หมอเป็นจิตแพทย์ที่ดีค่ะ เสียสละงานบุญงานกุศลยิ่งให้ยิ่งได้นะงานนี้ก็ได้ทำมาตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันชาตินะคะเป็นคนดีคนหนึ่งนะคะ การที่เป็นคนดีก็ได้รับการสนับสนุนจาก The Sun นะคะความรุ่งเรืองได้รับการสนับสนุนจากสิ่งที่ เราได้ลงทุนนะสิ่งที่ลงทุนนั้นก็คือ คิดดีนะ ทำดีนะคะ ทั้งความคิดและ คำพูด นะก็เป็นบุคคลที่คิดดีพูดดีทำดีก็ย่อมได้ดีนะการเสียสละ งานบุญงานกุศล การที่ ได้รับชัยชนะนะสำเร็จทุกประการด้วยการดำเนินชีวิตการเป็นผู้นำนะคะ The Justice นี่ก็คือลาภะนะได้ลาภใหญ่จากการเป็นผู้นำมีสติปัญญา มีความสามารถใช้สมองในการ ดำเนินชีวิตก็ได้ลาภ ลาภนั้นก็ได้ลาภจากสิ่งเก่าๆนะตนเองลงทุนนะ เชื่อมั่นในผลของการทำความดีไม่มีเหตุบังเอิญนะคะที่เกิดขึ้น ก็ทำแล้วเชื่อในการผลของการกระทำนะก็ไม่มีความบังเอิญค่ะผลลัพธ์ที่ได้นั้นก็คือได้การเงินมาก้อนโตนะคะมีความมั่นคงทางการเงินนะการเงินก้อนโต จากสิ่งเก่าๆนะ มีความโชคดีมาครบเลยค่ะมีความสุขที่สุดมีการเงินก็โชคดีที่สุดนะเงินก้อนโตแล้วก็มีโรงงานโรงใหญ่โตเป็นของตนเอง ก็มีองค์กรห้างหุ้นส่วนจำกัดของตนเอง สวยงามโออานะคะเป็นผู้ดำเนินชีวิตด้วยศีลธรรมจริยธรรมมี ความยุติธรรมให้กับตนเองและ กับญาติมิตรบริวารนะคะมีความเข้มแข็ง เป็นผู้นำที่ ดีนะคะความเข้มแข็งที่ได้มานั้น ก็ได้ มาจากการตนเป็นที่พึ่งแห่งตนก็ได้รับชัยชนะความสำเร็จนะคะ ก็ เป็นราหูขันธพลนะที่โชคดี ผ่านอุปสรรคทั้งปวง นะถ้า ในเรื่องการแข่งขันก็เป็นผู้ได้รับชัยชนะนะคะรู้ ใน สิ่งที่จะเข้ามาเฉลียวฉลาดในการ พูดเจรจาและการติดต่อค้าขายนะคะอุปสรรคทั้งปวง ไม่สามารถ ทำอะไรได้นะคะเพราะผลแห่งการ คิดดีพูดดีทำดี ก็ทำให้รอดพ้นแคล้วคลาดนะแล้วก็ รู้ นะรู้สิ่งที่เร้นลับนะสามารถปัดเป่าให้ตนเองได้พ้นจากสิ่งที่เร้นลับนะไม่ประมาทนะคนโสด คำแนะนำนะคะ เป็นบุคคลที่มีความสุขสดใสเบิกบานนะรู้แจ้งรู้ ตื่นรู้เบิกบานนะคะ เป็นดวงตะวันฉายแสงที่รุ่งเรือง กับการงานค่ะ สันสุภะไปอยู่กัมมะนะการงานประสบความสำเร็จนะจากการที่ตนเอง แข่งขันกับตนเองนะไม่ได้แข่งกับใครนะ ก็แม้จะมีศัตรูคู่แข่งไม่ประสงค์ดีนะเป็นคนที่ลึกลับเร้นลับ ก็ อยู่เบื้องหลังที่ไม่โปร่งใสนะศัตรูคู่แข่งไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะว่า ดาวอาทิตย์ส่องแสงสุภรุ่งเรืองนะทำความดีแล้วได้ดีนะคะ มีความรักเข้ามา แต่เป็นความรัก ที่ ชาวราศีธนู ทั้งคนโสด และคนมีประเด็นนะคนโสดก็ ไปพบกับ คนที่ มีคู่แล้วนะก็เลยไม่สนใจ นะก็ มุ่งมั่นต่อไปกับการมีความสุขกับการหารายได้ คนมีประเด็นนะก็ มีคนที่เข้ามานะก็เป็นคนอีกถิ่นที่หนึ่งนะในสถานที่ แห่งหนึ่งนะเขาก็ มีคนรักของเขาแล้วนะเราจะไปยุ่งทำไมเราก็มุ่งมั่นต่อไป ในการหาการเงินนะมีเงินก็มีความสุขดี การเงินดีมากเลยค่ะชาวคนมีประเด็น ส่วนชาวคนโสดก็โสดสมถะสันโดษใช้ชีวิตโสดสมถะมายาวนานนะมีเสน่ห์มหานิยม ด้วยความรู้นะ แตกฉานเลยค่ะ คำแนะนำก็ให้ชาลีแองเจิลแนะนำนะคะ จอยร่าเริงสดใสนะคะดูหนังฟังเพลงไปนะคะ เป็นหมอเป็นแพทย์เป็นจิตแพทย์ที่ดีนะคะสามารถดูแล คนหาย คนที่เจ็บป่วยให้หายไข้ได้นะ แต่เขาจะหายไหมนั้นมันเป็นเรื่องของเขานะไปเจอ คนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนาะชาว ทั้งคนโสดนะ ไปเจอคนที่ผิดหวังมานะก็สามารถดูแลเขาให้หายเจ็บป่วยไข้ได้คนมีประเด็นก็เช่นกันนะ เจอคนที่มีโรคซึมเศร้านะตนเองก็เป็นจิตแพทย์ที่แสนดีนะคะ สามารถดูแลให้หายเจ็บป่วยไข้แต่เขาจะ หาย ช้าหรือเร็วมันเป็นเรื่องที่ ต้อง อุเบกขานะ ปล่อยวางนะคะทำดีที่สุดแล้ว ร่าเริงสดใส release กับปล่อยวางนะคะ beauty เป็นคนสวยคนหล่อนะคะเหมือนดอกบัวโผล่จากโคลนตมขึ้นสู่หัวน้ำนะคะเหมือนเพชรประกายส่องออกมาจากก้อนหินนะคะ คนจิตใจดีมีเมตตาค่ะ
Every cloud Has a silver lining, wait for the sunshine. Every rainbow comes after it's been raining. Jumping the puddles and laugh. Go ahead and leave your head high, nothing can keep you down. Go ahead and leave your head high, give it just one more try. Your beautiful smile, your beautiful life are waiting for you to shine bright. It's never too early or late to start to rise up and shine.